ผมเป็นมะเร็ง นะฮะมะเร็งที่หัวตับอ่อน
เป็นมะเร็งนะครับ อืม
ผมก็ ผ่านมาได้หมดก็ระหว่าง หลังจากให้เคโมแต่ละครั้งก็ เสริมด้วยโคลิทิน ครับอ่า
อืม ก็ไม่มีเอฟเฟกต์ของเคโม
ครับ
ไม่มีอาการอ้วกไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีอาการของการแพ้เคโมเลย
ครับ
ไทรอยด์ค่ะรู้สึกว่าอ่อนเพลียเหนื่อยง่าย
ให้เรา ครับ
แล้วก็เหมือนกับมันขี้เกียจมันไม่มีพลังอะค่ะ
ครับ
แล้วก็ เอ่อคอคอเริ่มบวมเยอะ ค่ะ
อืมครับ
น้ำหนักตัวดีดขึ้นมาจากเอ่อหกสิบห้าขึ้นมายี่สิบโลทันทีเลยแบบค่อยๆขึ้นมาห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบอย่างนี้เลยค่ะ
ครับ แล้วเป็นผลมาจาก
ไทรอยด์ค่ะ
ไทรอยด์นะครับพอทานแล้วเป็นยังไงบ้างหลังจากทานโคลลาเจน
ค่ะ พอทานแล้วเนี่ยเอ่อ อาการที่คุณหมอบอกว่าเดี๋ยวจะมีอาการมือสั่นตาโปนหรือว่าเหนื่อยง่ายอ่อนเพลียมากๆเนี่ยเราเราก็ไม่เป็นนะคะแล้วก็ พอด้วยความที่ ไทรอยด์ที่เราจะเป็นเนี่ยมันมีภาวะเสี่ยงเป็นไทรอยด์เป็นพิษ
อืม
ก็เพราะว่าย่าเป็นพ่อเป็น
ครับ
แล้วพอเรามาทานตัวโคลลาเจนเนี่ยไปตรวจเลือดเนี่ยแล้วเราก็ไม่มีภาวะเป็นไทรอยด์เป็นพิษนะคะ
อืมไม่มีภาวะไทรอยด์เป็นพิษเลยแล้วก็
ใช่ค่ะแล้วแล้วเกล็ดเลือดเราก็เป็นเกล็ดเลือดคนปกติ
อืมไปตรวจแล้ว
ใช่ค่ะ
คือ
ผมมีโรคประจำตัวเช่นโรคเบาหวานความดันนะครับ
ครับ อืมครับ
แล้ว พอเป็นนานๆเนี่ยการค้าขายของผมต้องตื่นตอนเช้า
ฮะ
ทำให้เรี่ยวแรงของผมไม่ค่อยดีนะฮะมีอาการเพลียทั้งวันแล้วกลางคืนผมก็หลับหลับตื่นตื่น
อ่า อืม
ไม่สบายเนื้อไม่ไม่สบายตัวครับ
แล้วทานแล้วเป็นไงบ้างทานโคลลาเจน
เห็นผลครับ
ครับ
เห็นผลน่าทึ่ง
เป็นยังไงเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับ
ครับ วันแรกที่ผมทานนะครับผมจะทานเพื่อนแนะนำบอกว่าก่อนนอนให้ทานเม็ดหนึ่งก่อนเพื่อ
อืม
ให้ลองดูว่าเป็นยังไงเพราะผมก็ทานดูคืนนั้นทานไปเม็ดแรกตอนเช้าตื่นขึ้นมาอืมรู้สึกสดชื่นขึ้นแต่ยังไม่ใช่ว่าสดชื่นแบบเป๊ะๆไม่ใช่นะ
ครับ สดชื่นขึ้น อืม
ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับอาการเซ ที่ว่าต้องใส่เสื้อผ้า ก็เซน้อยลง
อืม
ผมก็เลยทานออกมาเรื่อยๆ
ครับ
จนทุกวันนี้ไม่มีเซแล้วครับ
ไม่มีเซลล์แล้วตอนนี้ใช้ชีวิตปกติ
ใช้ชีวิตปกติครับ
ดูหน้าตาสดใสขึ้นด้วยนะครับดูดูถ้าไม่บอกนี่ดูเหมือนไม่ป่วยเป็นอะไร
ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมฮะแล้วอาการที่โรคประจำตัวที่เป็นอยู่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
เอ่อผมมีโรคประจำตัวก็คือเบาหวานความดันหัวใจด้วยนะครับ
ครับ อืมครับ
เป็นที่น่าแปลก เอ่อความหวานน้ำตาลในเลือดของผมลดลงด้วย
อืม
เอ่อเพราะว่าผมสม่ำเสมอเรื่องการทานยาแล้วก็มีตัวนี้มาช่วยเสริม
อืม
เขาสามารถทำให้ผมน้ำตาลในเลือดดีขึ้นได้
อืมตอนนี้คุมได้จากเมื่อก่อนนี่เป็นยังไงครับ
ครับ เมื่อก่อนนี่ร้อยเก้าสิบสองร้อยร้อยแปดสิบเสมอเลย ฮะ
อืมก็คุมไม่ค่อยได้
คุมไม่ได้เลยครับ
แต่ตอนนี้
ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณร้อยสี่สิบ
นิ่ง
ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบกับสำหรับอายุสำหรับตอนผมอ่าประมาณนี้นะ
ครับ
ถือว่าปกติแล้วล่ะคุณหมอเขาก็บอกแบบนั้น
อืม ฮะ ก็เรียกได้ว่าใช้ชีวิตเหมือนคนปกติ
เหมือนปกติครับ
นะครับไม่ได้บอกว่าอุ้ยหายจากโรคแล้วนี่นั่น แต่เราสามารถใช้ชีวิตเหมือนคนปกติ
ครับ
แล้วก็อาการเหนื่อยอาการเพลียนะครับ ไม่มีให้เห็นเลยนะครับ
ไม่มีเลยครับตอนนี้
ทุกวันนี้ยัง ขายของอยู่ใช่ไหมฮะ
ยังขายอยู่ครับ
ยังขายของยังตื่นเช้าขายของได้
ครับ
ร่างกายสดชื่นแข็งแรงเป็นปกติเลย
ครับ
โอเค อยากฝากอะไรกับท่านผู้ชมที่กำลังคิดจะทานโคลลาเจนบ้างครับ
เอ่อถ้าท่านผู้ชมที่คิดจะทานโกเลจินตัวนี้ผมว่าอย่าลังเลเลยครับ สินค้า โอเคมากดีมากครับตัวนี้เพราะว่าผมทานและเห็นผลต้องทานดูครับ นะฮะดีขึ้นครับ สำหรับตัวผมดีขึ้นแน่นอน และดีจนถึงทุกวันนี้ครับ
บริษัทดีเน็ตเวิร์กเวิลด์ไวด์จำกัด บริษัทขายตรงน้ำดี สัญชาติไทย ดำเนินธุรกิจด้วยนโยบาย ห้า ดี คือบริษัทดี สินค้าดี แผนการตลาดดี บุคลากรดี และระบบฝึกอบรมดี โดยมุ่งเน้นเพื่อให้นักธุรกิจประสบความสำเร็จ บริษัทดีเน็ตเวิร์กเชื่อมั่นและวางใจ บริษัทเคนยากุประเทศไทยจำกัด โรงงานรับผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชั้นนำ เป็นผู้ดูแลและควบคุมการผลิต เคนยากุผ่านการรับรองมาตรฐานสากล จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ฮาลาล และเป็นโรงงานเดียวในประเทศไทย ใช้มาตรฐานการผลิตเดียวกับโรงงานผลิตยาแผนปัจจุบัน ซึ่งกระบวนการการผลิตที่เราให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่ง เพื่อให้ลูกค้า ผู้บริโภค และสมาชิกของบริษัท D-Network Worldwide มั่นใจได้ว่าได้รับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดี มีคุณภาพ ปลอดภัย และเสริมสร้างสุขภาพให้ดียิ่งขึ้นอย่างแท้จริง
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโกริจินดีนะคะ เป็นอาหารเสริมที่ครองใจผู้บริโภคมามากกว่า สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ ด้วยอาหารเสริมตัวนี้นะคะ ช่วยในการบำรุงร่างกายแบบองค์รวมค่ะ มีสารสำคัญทั้งหมด เก้า ชนิดด้วยกัน โดยมีการผสมผสานกันนะคะ ระหว่างแพทย์แผนไทย และแพทย์แผนตะวันออกนั่นเอง สูตรตำรับนะคะ เราได้มีการศึกษาวิจัยเป็นอย่างดีว่ามีความปลอดภัยต่อผู้บริโภค และดูแลร่างกายแบบองค์รวมได้จริงค่ะ สารสำคัญทั้งหมด เก้า ชนิดด้วยกันนะคะ ตัวแรกเนี่ยประกอบด้วย สารสกัดมาตรฐานจากโสม ซึ่งตัวเขาเองนะคะ เป็นสารที่เป็น อะแดปโตเจน หรือว่าสารปรับสมดุลนั่นเอง โดยตัวนี้นะคะ เหมาะมากสำหรับคนที่เป็นความดันและเป็นเบาหวานค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีสารสกัดจากเห็ดหลินจือ และสารสกัดจากถั่งเช่านะคะ ซึ่งสมุนไพรทั้งสามชนิดนี้นะคะ ถือว่าเป็นสุดยอดยาอายุวัฒนะ ที่ช่วยทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นและอายุยืนขึ้นนั่นเอง นอกจากนี้แล้วนะคะ ยังมี Royal Jelly นะคะ เป็นแหล่งโปรตีนและวิตามินจากธรรมชาติ มีสารสกัดจากเมล็ดองุ่น สารสกัดจากเปลือกสน และมี แอลซิสเทอีนไฮโดรคลอไรด์ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระปริมาณสูงมากนะคะ ที่ช่วยในการบำรุงเรื่องของร่างกายของเราให้ผิวพรรณดีขึ้น ขาวขึ้น และดูมีสุขภาพดีค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีเบต้ากลูแคนนะคะที่เป็นตัวที่ช่วยในการเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย และสุดท้ายนั่นคือแคลเซียมแอสคอเบตซึ่งจะได้ทั้งวิตามินซีและได้ทั้งแคลเซียมในการบำรุงกระดูกนั่นเอง ดังนั้นโดยภาพรวมแล้วโคลลาเจนดีนะคะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดูแลร่างกายแบบองค์รวม ที่ช่วยบำรุงอวัยวะทั้งห้าของเราหรืออูจ้างนั่นคือหัวใจตับไตม้ามปอดให้ทำงานเป็นปกติ เมื่อร่างกายเราดูแลภาพรวมได้ดีขึ้นแล้ว จะทำให้ร่างกายของเราห่างไกลจากโรคต่างๆได้ค่ะ